อยู่ตรงริมผาพอดีเลยนะ อืม เห็นวิวแบบเต็มๆเลยนะครับ และอากาศตอนนี้คือแบบเย็นมาก แล้วก็ลมแรงแบบมากๆเลย คือแบบนั่งกันข้างล่างไม่ได้แล้วอ่ะ ต้องไปนั่งกันข้างบนเนาะ บอกให้คุณแฟนไปทำกับข้าวข้างบนเลย เพราะว่าแก๊สมันจุดไม่ได้เลยครับเพื่อนๆ อืม เอาลงมาก็ดับเนาะ เราก็จอดกันอยู่ริมผาแบบนี้เลย บรรยากาศแบบโคตรดีพี่ๆ อากาศถือว่าเย็นจัดเลย อ่า ขึ้นมาหลบลมเนาะ ก็ใครที่สนใจอุปกรณ์แคมปิ้งนะ ไม่ว่าจะเป็นเตากงเตาแก๊ส หม้อไหหรือว่าอ่าแอร์เคลื่อนที่หรือระบบโซลาร์เซลล์นะครับ สามารถอ่าดูได้ในลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าอ่าสินค้าใน YouTube ก็ได้เนาะ อืม อ้าวหมิวทำไมวันนี้เราถึงทำกับข้าวบนรถไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังสิ
ลมแรงมาก
ลมแรงมากเลยนะ
ต้องทำบนรถไม่งั้นแบบ
ไฟดับแน่นะ